เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับอยากกำลังจะไปขายก็เรียบร้อยไปแล้ว,เร,รลวเรียบร้อยไปแล้วครับท่านผู้ชม

ngoài à, tiền đủ căn